4. โภชนะวรรค 6. ทุติยปวารณาสิกขาบท ว่าด้วยการบอกห้ามภัตตาหารข้อที่สอง เรื่องภิกษุสองรูป สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถเบญกะเศรษฐี เขครุงสาวัตถี ครั้งนั้นภิกษุสองรูปเดินทางไกลไปกรุงสาวัตถี แคว้นโกศล ภิกษุรูปหนึ่งประพฤติอนาจาร ภิกษุผู้เป็นเพื่อนได้กล่าวกับภิกษุรูปนั้นดังนี้ว่า ท่านอย่าได้กระทำอย่างนี้ การกระทำอย่างนี้ไม่สมควร ภิกษุรูปนั้นแค้นเคืองภิกษุผู้เป็นเพื่อนนั้น ครั้นภิกษุเหล่านั้นถึงกรุงสาวัตถี ครั้งนั้นมีสังฆภัตของสมาคมหนึ่ง ภิกษุผู้เป็นเพื่อนฉันแล้ว บอกห้ามภัตตาหารแล้ว ภิกษุรูปที่แค้นเคืองไปตระกูลญาตินำบิณฑบาตมา แล้วเข้าไปหาภิกษุผู้เป็นเพื่อนถึงที่พัก ครั้นถึงแล้วได้กล่าวกับภิกษุนั้นดังนี้ว่า เชิญท่านฉันเถิดขอรับ ภิกษุผู้เป็นเพื่อนปฏิเสธว่า ไม่ละขอรับ กระผมบริบูรณ์แล้ว ภิกษุผู้แค้นเคืองนั้นรบเร้าว่า บิณฑบาตอร่อย ฉันเถิดขอรับ ครั้นภิกษุผู้เป็นเพื่อนถูกรบเร้าจึงฉันบิณฑบาตนั้น ภิกษุผู้แค้นเคืองได้กล่าวกับภิกษุนั้นดังนี้ว่า ท่านเข้าใจว่ากระผมเป็นผู้ที่ควรว่ากล่าว ท่านเองฉันแล้วบอกห้ามภัตตาหารแล้ว ก็ยังฉันโภชนะที่ไม่เป็นเดนอีก ภิกษุผู้เป็นเพื่อนกล่าวว่า ท่านควรบอกเรื่องนี้มิใช่หรือ ภิกษุผู้แค้นเคืองกล่าวว่า ท่านควรถามก่อนมิใช่หรือ ต่อมาภิกษุนั้นได้แจ้งเรื่องนี้ให้ภิกษุทั้งหลายทราบ บรรดาภิกษุผู้มักน้อยพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนภิกษุจึงนำโภชนะที่ไม่เป็นเดนไปปวารณาภิกษุผู้ฉันแล้วบอกห้ามภัตตาหารแล้วเล่า ครั้นภิกษุทั้งหลายตำหนิภิกษุนั้นโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามภิกษุนั้นว่า ภิกษุ ทราบว่าเธอนำโภชนะที่ไม่เป็นเดนไปปวารณาภิกษุผู้ฉันแล้ว บอกห้ามภัตตาหารแล้วจริงหรือ ภิกษุนั้นทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษ ไฉนเธอจึงนำโภชนะที่ไม่เป็นเดนไปปวารณาภิกษุผู้ฉันแล้วบอกห้ามภัตตาหารแล้วเล่า โมฆบุรุษการกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ก็ภิกษุใดรู้อยู่แต่ต้องการจะจับผิด นำของเคี้ยวหรือของฉันที่ไม่เป็นเดนไปปวารณาภิกษุผู้ฉันแล้วบอกห้ามภัตตาหารแล้ว โดยกล่าวรบเร้าว่า นิมนต์เถิดขอรับ ท่านจงเคี้ยวหรือจงฉันก็ได้ เมื่อเธอฉันแล้วภิกษุนั้นต้องอาบัติปาจิตตี เรื่องภิกษุสองรูปจบ สิกขาบทวิภังค์ คำว่าก็ใด คือผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าก็ใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ คำว่าภิกษุหมายถึงภิกษุรูปอื่น ที่ชื่อว่าฉันแล้วคือภิกษุฉันโภชนะห้าอย่างอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยที่สุดแม้ฉันด้วยปลายหญ้าคาแตะ ลักษณะห้ามภัต ที่ชื่อว่าบอกห้ามภัตตาหาร คือ1ภิกษุกำลังฉัน 2ทายกนำโภชนะมาถวาย 3ทายกอยู่ในหัตถบาทน้อมถวาย 4ภิกษุบอกห้าม ของที่ไม่เป็นเดน ที่ชื่อว่าที่ไม่เป็นเดน คือ1ของที่ยังไม่ได้ทำให้เป็นกัปปิยะ 2ของที่ภิกษุยังไม่ได้รับประเคน 3ของที่ภิกษุยังไม่ได้ยกขึ้นส่งให้ 4ของที่อยู่นอกหัตถบาท 5ของที่ภิกษุยังไม่ได้ลงมือฉัน 6ของที่ภิกษุลงมือฉันแล้วบอกห้ามลุกจากอาสนะแล้ว 7ของที่ภิกษุยังไม่ได้กล่าวว่าทั้งหมดนั่นพอแล้ว 8ของไม่เป็นเดนภิกษุเป็นไข้ นี้ชื่อว่าที่ไม่เป็นเดน ของเคี้ยวที่ชื่อว่าของเคี้ยว คือยกเว้นโภชนะห้ายามกาลิกสัตหกาลิกและยาวชีวิก นอกนั้นชื่อว่าของเคี้ยว ของฉันที่ชื่อว่าของฉันได้แก่ โภชนะห้าคือข้าวสุกขนมสดข้าวตูปลาเนื้อ คำว่านำมาปวารณา คือนำมาปวารณาว่าท่านโปรดรับตามต้องการ ที่ชื่อว่ารู้อยู่คือภิกษุรู้เองคนเหล่าอื่นบอกท่าน หรือคนนั้นบอก ที่ชื่อว่าต้องการจะจับผิด คือภิกษุเพ่งเล็งว่าเราจะท้วงเราจะเตือนเราจะทักท้วงเราจะตักเตือนเราจะทำภิกษุนี้ให้เก้อเขินด้วยวิธีนี้ นำไปต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรับไว้ตามคำของภิกษุนั้นด้วยตั้งใจว่าจะฉัน ภิกษุผู้นำไปต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้รับฉันภิกษุผู้นำไปต้องอาบัติทุกกฎทุกๆคำกลืน เมื่อภิกษุผู้รับนั้นฉันเสร็จ ภิกษุผู้นำไปต้องอาบัติปาจิตตี บทภาชนี บอกห้ามภัตตาหารแล้วภิกษุสำคัญว่าบอกห้ามภัตตาหารแล้ว นำของเคี้ยวหรือของฉันที่ไม่เป็นเดนไปปวารณา ต้องอาบัติปาจิตตี บอกห้ามภัตตาหารแล้วภิกษุไม่แน่ใจ นำของเคี้ยวหรือของฉันที่ไม่เป็นเดนไปปวารณาต้องอาบัติทุกกฎ บอกห้ามภัตตาหารแล้วภิกษุสำคัญว่ายังไม่ได้บอกห้ามภัตตาหาร นำของเคี้ยวหรือของฉันที่ไม่เป็นเดนไปปวารณาไม่ต้องอาบัติ ภิกษุนำยามกาลิกสัตหกาลิกยาวชีวิกไปเป็นอาหารต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุรับไว้ตามคำของภิกษุผู้นำไปนั้นด้วยตั้งใจว่าจะฉัน ภิกษุผู้นำไปต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุผู้รับฉันภิกษุผู้นำไปต้องอาบัติทุกกฎทุกๆคำกลืน ยังไม่ได้บอกห้ามภัตตาหารภิกษุสำคัญว่าบอกห้ามภัตตาหารแล้วต้องอาบัติทุกกฎ ยังไม่ได้บอกห้ามภัตตาหารภิกษุไม่แน่ใจต้องอาบัติทุกกฎ ยังไม่ได้บอกห้ามภัตตาหารภิกษุสำคัญว่ายังไม่ได้บอกห้ามภัตตาหารไม่ต้องอาบัติ อนาปติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติ คือ 1. ภิกษุให้ทำเป็นของที่เป็นเดนแล้วให้ 2. ภิกษุให้ด้วยกล่าวว่า ท่านจงให้ทำเป็นของที่เป็นเดนก่อนจึงฉัน 3. ภิกษุให้ด้วยกล่าวว่าท่านจงนำไปเพื่อภิกษุอื่น 4. ภิกษุให้ภัตตาหารที่เหลือของภิกษุเป็นไข้ 5. ภิกษุให้ของที่เป็นยามกาลิกสัตหกาลิกยาวชีวิกด้วยกล่าวว่า ท่านจงฉันเมื่อมีเหตุสมควร 6. ภิกษุวิกลจริต 7. ภิกษุต้นบัญญัติ ทุติยปวารณาสิกขาบทที่6จบ 4. โภชนะวรรค 7. วิกาละโภชนะสิกขาบท ว่าด้วยการฉันโภชนะในเวลาวิกาล เรื่องพระสัตตระสวัคคี สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแต เขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นในกรุงราชคฤห์มีมหรสพบนยอดเขา พวกภิกษุสัตตระสวัคคีได้ไปชมมหรสพ พวกชาวบ้านเห็นพวกภิกษุสัตตระสวัคคีแล้วจึงนิมนต์ให้สงน้ำให้ลูบไล้ของหอมให้ฉันภัตตาหารแล้วถวายของเคี้ยว พวกภิกษุสัตตระสวัคคีนำของเคี้ยวไปอารามแล้วได้กล่าวกับพวกภิกษุฉัพพัคคีดังนี้ว่า ท่านทั้งหลายนิมนต์พวกท่านรับแล้วจงฉันของเคี้ยวเถิดขอรับ พวกภิกษุฉัพพัคคีถามว่าพวกท่านได้ของเคี้ยวมาจากไหน พวกภิกษุสัตตระสวัคคีจึงแจ้งเรื่องนั้นให้พวกภิกษุฉัพพัคคีทราบ พวกภิกษุฉัพพัคคีถามว่าพวกท่านฉันอาหารในเวลาวิกาลหรือ พวกภิกษุสัตตระสวัคคีตอบว่าใช่ขอรับ พวกภิกษุฉัพพัคคีพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพวกภิกษุสัตตระสวัคคีจึงฉันภัตตาหารในเวลาวิกาลเล่า แล้วพวกภิกษุฉัพพัคคีจึงแจ้งเรื่องนี้ให้ภิกษุทั้งหลายทราบ บรรดาภิกษุผู้มักน้อยพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพวกภิกษุสัตตระสวัคคีจึงฉันภัตตาหารในเวลาวิกาลเล่า ครั้นภิกษุทั้งหลายตำหนิพวกภิกษุสัตตระสวัคคีโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามพวกภิกษุสัตตระสวัคคีว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่าพวกเธอฉันภัตตาหารในเวลาวิกาลจริงหรือ พวกภิกษุสัตตระสวัคคีทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงฉันภัตตาหารในเวลาวิกาลเล่า โมฆบุรุษทั้งหลายการกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ก็ภิกษุใดเคี้ยวของเคี้ยวหรือฉันของฉันในเวลาวิกาลต้องอาบัติปาจิตตี เรื่องพระสัตตระสวัคคีจบ สิกขาบทวิภังค์ คำว่าก็ใด คือผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าก็ใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ ที่ชื่อว่าเวลาวิกาล หมายเอาเวลาเมื่อเที่ยงวันล่วงไปจนถึงอรุณขึ้น ที่ชื่อว่าของเคี้ยวคือยกเว้นโภชนะห้ายามกาลิกสัตหกาลิกและยาวชีวิก นอกนั้นชื่อว่าของเคี้ยว ที่ชื่อว่าของฉันได้แก่โภชนะห้าคือข้าวสุกขนมกุมมาศข้าวตูปลาเนื้อ ภิกษุรับประเคนด้วยตั้งใจว่าจะเคี้ยวจะฉันต้องอาบัติทุกกฎ ฉันต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำกลืน บทภาชนี ติกะปาจิตตี เวลาวิกาลภิกษุสำคัญว่าเป็นวิกาลเคี้ยวของเคี้ยวหรือฉันของฉันต้องอาบัติปาจิตตี เวลาวิกาลภิกษุไม่แน่ใจเคี้ยวของเคี้ยวหรือฉันของฉันต้องอาบัติปาจิตตี เวลาวิกาลภิกษุสำคัญว่าเป็นการเคี้ยวของเคี้ยวหรือฉันของฉันต้องอาบัติปาจิตตี ติกะทุกกฎ ภิกษุรับประเคนยามกาลิกสัตหกาลิกยาวชีวิกไว้เป็นอาหารต้องอาบัติทุกกฎ ฉันต้องอาบัติทุกกฎทุกๆคำกลืน การภิกษุสำคัญว่าเป็นวิกาลต้องอาบัติทุกกฎ การภิกษุไม่แน่ใจต้องอาบัติทุกกฎ การภิกษุสำคัญว่าเป็นการไม่ต้องอาบัติ อนาปัตติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติ คือ 1. ภิกษุฉันของที่เป็นยามกาลิกสัตหกาลิกและยาวชีวิก เมื่อมีเหตุผลที่สมควร 2. ภิกษุวิกลจริต 3. ภิกษุต้นบัญญัติ วิกาละโภชนะสิกขาบทที่7จบ 4. โภชนะวรรค 8. สันนิธิการกะสิกขาบท ว่าด้วยการสะสมโภชนะ เรื่องพระเวลัฏฐศีสะ สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี เขครุงสาวัตถี ครั้งนั้นท่านพระเวลัฏฐศีสะพระอุปัชฌาย์ของท่านพระอานนท์อยู่ในป่า ท่านเที่ยวบิณฑบาตได้มากมาย เอาข้าวสุกเปล่าไปตากแห้งเก็บไว้ที่อาราม คราวที่ต้องการภัตตาหารก็นำมาแช่น้ำแล้วฉัน นานๆจึงจะเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ภิกษุทั้งหลายได้กล่าวกับท่านพระเวลัฏฐศีสะดังนี้ว่า ท่านทำไมนานๆท่านจึงเข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้าน ลำดับนั้นท่านพระเวลัฏฐศีสะจึงแจ้งเรื่องนั้นให้ภิกษุทั้งหลายทราบ ภิกษุทั้งหลายถามว่าท่านฉันอาหารที่เก็บสะสมไว้หรือ ท่านตอบว่าใช่ขอรับ บรรดาภิกษุผู้มักน้อยจึงพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนท่านพระเวลัฏฐศีสะจึงฉันโภชนะที่เก็บสะสมไว้เล่า ครั้นภิกษุทั้งหลายตำหนิท่านพระเวลัฏฐศีสะโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามท่านพระเวลัฏฐศีสะว่า เวลัฏฐศีสะ ทราบว่าเธอฉันโภชนะที่เก็บสะสมไว้จริงหรือ พระเถระทูลรับว่าจริงพระพุทธเจ้าค่ะ พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า เวลัฏฐศีสะ ไฉนเธอจึงฉันโภชนะที่เก็บสะสมไว้เล่า เวลัฏฐศีสะ การกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ก็ภิกษุใดเคี้ยวของเคี้ยวหรือฉันของฉันที่เก็บสะสมไว้ต้องอาบัติปาจิตตี เรื่องพระเวลัฏฐศีสะจบ สิกขาบทวิภังค์ คำว่าก็ใด คือผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าก็ใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ ที่ชื่อว่าของที่เก็บสะสมไว้ คือของที่ภิกษุรับประเคนในวันนี้แล้วฉันในวันอื่น ที่ชื่อว่าของเคี้ยวคือยกเว้นโภชนะห้ายามกาลิกสัตหกาลิกและยาวชีวิก นอกนั้นชื่อว่าของเคี้ยว ที่ชื่อว่าของฉันได้แก่โภชนะห้าคือข้าวสุกขนมกุมมาศข้าวตูปลาเนื้อ ภิกษุรับประเคนด้วยตั้งใจว่าจะเคี้ยวจะฉันต้องอาบัติทุกกฎ ฉันต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำกลืน บทภาชนี ติกะปาจิตตี ของเก็บสะสมไว้ภิกษุสำคัญว่าเป็นของเก็บสะสมไว้ เคี้ยวของเคี้ยวหรือฉันของฉันต้องอาบัติปาจิตตี ของเก็บสะสมไว้ภิกษุไม่แน่ใจ เคี้ยวของเคี้ยวหรือฉันของฉัน ต้องอาบัติปาจิตตี ของเก็บสะสมไว้ภิกษุสำคัญว่ามิใช่ของเก็บสะสมไว้ เคี้ยวของเคี้ยวหรือฉันของฉันต้องอาบัติปาจิตตี ทุกกฎ ภิกษุรับประเคนยามกาลิกสัตหกาลิกยาวชีวิกไว้เป็นอาหารต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุฉันต้องอาบัติทุกกฎทุกๆคำกลืน มิใช่ของเก็บสะสมไว้ภิกษุสำคัญว่าเป็นของเก็บสะสมไว้ต้องอาบัติทุกกฎ มิใช่ของเก็บสะสมไว้ภิกษุไม่แน่ใจต้องอาบัติทุกกฎ มิใช่ของเก็บสะสมไว้ภิกษุสำคัญว่ามิใช่ของเก็บสะสมไว้ไม่ต้องอาบัติ อาณาปฏิวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติคือ 1. ภิกษุเก็บของที่เป็นยาวกาลิกไว้ฉันชั่วกาล 2. ภิกษุเก็บของที่เป็นยามกาลิกไว้ฉันชั่วยาม 3. ภิกษุเก็บของที่เป็นสัตหกาลิกไว้ฉันชั่วสัปดาห์ 4. ภิกษุฉันของที่เป็นยาวชีวิกเมื่อมีเหตุผลสมควร 5. ภิกษุวิคลจริต 6. ภิกษุต้นบัญญัติ สันนิธิการกะสิกขาบทที่8จบ 4. โภชนะวรรค 9. ปณีตโภชนะสิกขาบท ว่าด้วยการออกปากขอโภชนะอันประณีต เรื่องพระฉัพพัคคี สมัยนั้นพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระเชตวัน อารามของอนาถเปนิกะเศรษฐี เขครุงสาวัตถี ครั้งนั้นพวกภิกษุฉัพพัคคีออกปากขอโภชนะอันประณีตมาเพื่อตนแล้วฉัน พวกชาวบ้านพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพระสมณะเชื้อสายศากยบุตรจึงออกปากขอโภชนะอันประณีตมาเพื่อตนแล้วฉันเล่า ภัตตาหารที่ดีใครจะไม่พอใจ ภัตตาหารอร่อยใครจะไม่ชอบเล่า ภิกษุทั้งหลายได้ยินพวกชาวบ้านตำหนิประนามโพลธนา บรรดาภิกษุผู้มักน้อยจึงพากันตำหนิประนามโพลธนาว่า ไฉนพวกภิกษุชาวภัคคีจึงออกปากขอโภชนะอันประณีตมาเพื่อตนแล้วฉันเล่า ครั้นภิกษุทั้งหลายตำหนิพวกภิกษุชาวภัคคีโดยประการต่างๆแล้ว จึงนำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงประชุมสงฆ์บัญญัติสิกขาบท ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งให้ประชุมสงฆ์เพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ ทรงสอบถามพวกภิกษุชาวภัคคีว่า ภิกษุทั้งหลายทราบว่าพวกเธอออกปากขอโภชนะอันประณีตมาเพื่อตนแล้วฉันจริงหรือ พวกภิกษุชาวภัคคีทูลรับว่า จริงพระพุทธเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าทรงตำหนิว่า โมฆะบุรุษทั้งหลาย ไฉนพวกเธอจึงออกปากขอโภชนะอันประณีตมาเพื่อตนแล้วฉันเล่า โมฆะบุรุษทั้งหลายการกระทำอย่างนี้ไม่ได้ทำคนที่ยังไม่เลื่อมใสให้เลื่อมใส หรือทำคนที่เลื่อมใสอยู่แล้วให้เลื่อมใสยิ่งขึ้นได้เลย แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระบัญญัติ ข้อภิกษุใดออกปากขอโภชนะอันปราณีตเช่นนี้คือเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยปลาเนื้อนมสดนมส้มมาเพื่อตนแล้วฉันต้องอาบัติปาจิตตี สิกขาบทนี้พระผู้มีพระภาคทรงบัญญัติไว้แก่ภิกษุทั้งหลายอย่างนี้ เรื่องพระฉัพพัคคีจบ เรื่องภิกษุเป็นไข้ สมัยนั้นภิกษุทั้งหลายเป็นไข้ พวกภิกษุผู้มีหน้าที่สอบถามอาการไข้ ได้กล่าวกับพวกภิกษุผู้เป็นไข้ดังนี้ว่า ท่านทั้งหลายสบายดีหรือยังพอเป็นอยู่ได้หรือ พวกภิกษุเป็นไข้ตอบว่า เมื่อก่อนพวกกระผมออกปากขอโภชนะอันประณีตมาเพื่อตนแล้วฉัน ดังนั้นจึงมีความผาสุก แต่เดี๋ยวนี้พวกกระผมมีความยำเกรงอยู่ว่า พระผู้มีพระภาคทรงห้ามไว้จึงไม่ออกปากขอ ดังนั้นจึงไม่มีความผาสุก ภิกษุทั้งหลายได้นำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระผู้มีพระภาคให้ทรงทราบ ทรงอนุญาตให้ภิกษุเป็นไข้ออกปากขอโภชนะอันประณีตได้ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงแสดงธรรมีกถาเพราะเรื่องนี้เป็นต้นเหตุ รับสั่งกับภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เราอนุญาตให้ภิกษุเป็นไข้ออกปากขอโภชนะอันประณีตมาเพื่อตนแล้วฉันได้ แล้วจึงรับสั่งให้ภิกษุทั้งหลายยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงดังนี้ พระอนุบัญญัติ อันหนึ่งภิกษุใดไม่เป็นไข้ออกปากขอโภชนะอันประณีตเช่นนี้คือเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยปลาเนื้อนมสดนมส้มมาเพื่อตนแล้วฉันต้องอาบัติปาจิตตี เรื่องภิกษุเป็นไข้จบ สิกขาบทวิภังค์ คำว่าโภชนะอันประณีตความว่าที่ชื่อว่าเนยใสได้แก่ เนยใสที่ทำจากน้ำนมโค เนยใสที่ทำจากน้ำนมแพะ เนยใสที่ทำจากน้ำนมกระบือ หรือเนยใสที่ทำจากน้ำนมสัตว์ที่มีเนื้อเป็นกัปปิยะ ที่ชื่อว่าเนยข้นได้แก่ เนยข้นที่ทำจากน้ำนมสัตว์เหล่านั้น ที่ชื่อว่าน้ำมันได้แก่ น้ำมันที่สกัดจากเมล็ดงา น้ำมันที่สกัดจากเมล็ดพันธุ์ผักกาด น้ำมันที่สกัดจากเมล็ดมะซาง น้ำมันที่สกัดจากเมล็ดละหุ่ง น้ำมันที่ทำจากเปลวสัตว์ ที่ชื่อว่าน้ำผึ้งได้แก่น้ำหวานของแมลงผึ้ง ที่ชื่อว่าน้ำอ้อยได้แก่น้ำหวานที่เกิดจากอ้อย ที่ชื่อว่าปลาท่านกล่าวถึงสัตว์ที่เที่ยวไปในน้ำ ที่ชื่อว่าเนื้อได้แก่เนื้อของสัตว์บกที่มีเนื้อเป็นกัปปิยะ ที่ชื่อว่านมสดได้แก่น้ำนมโคน้ำนมแพะ น้ำนมกระบือหรือน้ำนมของสัตว์ที่มีเนื้อเป็นกัปปิยะ ที่ชื่อว่านมส้มได้แก่ นมส้มที่ทำจากน้ำนมของสัตว์เหล่านั้น คำว่าอันหนึ่งใดคือผู้ใดผู้เช่นใด นี้ที่พระผู้มีพระภาคตรัสว่าอันหนึ่งใด คำว่าภิกษุมีอธิบายว่า ชื่อว่าภิกษุเพราะเป็นผู้ขอ นี้ที่พระผู้มีพระภาคทรงประสงค์เอาว่าภิกษุในความหมายนี้ คำว่าโภชนะอันประณีตเช่นนี้ได้แก่โภชนะอันประณีตดังกล่าว ที่ชื่อว่าไม่เป็นไข้คือผู้ที่เว้นโภชนะอันประณีตก็เป็นอยู่ผาสุก ที่ชื่อว่าผู้เป็นไข้คือผู้ที่เว้นโภชนะอันประณีตจะไม่มีความผาสุก ภิกษุไม่เป็นไข้ออกปากขอมาเพื่อตนต้องอาบัติทุกกฎทุกๆครั้งที่พยายาม ภิกษุรับไว้ด้วยตั้งใจว่าจะฉันของที่ได้ต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุฉันต้องอาบัติปาจิตตีทุกๆคำกลืน บทภาชนี ติกะปาจิตตี ไม่เป็นไข้ภิกษุสำคัญว่าไม่เป็นไข้ ออกปากขอโภชนะอันปราณีตมาเพื่อตนแล้วฉัน ต้องอาบัติปาจิตตี ไม่เป็นไข้ภิกษุไม่แน่ใจ ออกปากขอโภชนะอันปราณีตมาเพื่อตนแล้วฉัน ต้องอาบัติปาจิตตี ไม่เป็นไข้ภิกษุสำคัญว่าเป็นไข้ ออกปากขอโภชนะอันประณีตมาเพื่อตนแล้วฉัน ต้องอาบัติปาจิตตี ทุกกะทุกกฎ เป็นไข้ภิกษุสำคัญว่าไม่เป็นไข้ ต้องอาบัติทุกกฎ เป็นไข้ภิกษุไม่แน่ใจ ต้องอาบัติทุกกฎ เป็นไข้ภิกษุสำคัญว่าเป็นไข้ไม่ต้องอาบัติ อนาปติวาระ ภิกษุต่อไปนี้ไม่ต้องอาบัติ คือ 1 ภิกษุเป็นไข้ 2 ภิกษุเป็นไข้ออกปากขอมาแล้วหายเป็นไข้จึงฉัน 3 ภิกษุฉันโภชนะที่เหลือของภิกษุเป็นไข้ 4 ภิกษุออกปากขอจากญาติ 5 ภิกษุออกปากขอจากคนปวารณา 6 ภิกษุออกปากขอเพื่อภิกษุอื่น 7 ภิกษุจ่ายมาด้วยทรัพย์ของตน 8 ภิกษุวิกลจริต 9 ภิกษุต้นบัญญัติ ปณีตโภชนะสิกขาบทที่ 9 จบ